กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่กิ๊กนะคะ ที่ท่านเมตตาเปิดร้านให้คุณยายสิบตะกร้าโอ้โหคุณยายหันมาวืบเลยนะคะ สองตะกร้านะคะ
สี่ครับ
สี่ค่ะเอามีน้ำด้วยนะคะฝนตกนะคะแม่จ๋า
หกครับ
หกนะคะ คุณยายนะคะ แปดค่ะ สิบนะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่กิ๊กเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตานะคะครอบครัวคุณยายน้ำมนต์นะคะคุณแม่กิ๊กค่ะ ขอให้คุณแม่กิ๊กนะคะและครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะรวยแล้วรวยอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณแม่คะ แถมอีกสองตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่คะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะที่คุณแม่กิ๊กนะคะ เมตตาครอบครัวเราเสมอมานะคะคุณยายน้ำมนต์ก็ได้ทานตะกร้าแรกแล้วนะคะสาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่กิ๊กขากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่รักและเมตตานะคะครอบครัวเราเสมอมานะคะคุณแม่คะกราบขอบพระคุณมากค่ะ